เทรนตัวนี้นะครับเส้นเทรนตัวนี้เทรนย่อยนะครับที่หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์นะครับก็รอดูตัวนี้ครับถ้าเกิดว่าราคายังไม่สามารถหลุดขึ้นไปได้นะครับก็ยังให้น้ำหนักไปในเทรนของเทรนตัวนี้อยู่นะครับนะแต่ถ้าเกิดว่าราคาหลุดขึ้นมาครับจุดที่ น่าติดตามอีกจุดหนึ่งก็คือหนึ่งแปดสามห้าครับนะถ้าเกิดหลุดหนึ่งแปดสามห้ามาได้ สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับเราก็กลับมาอัปเดตบทวิเคราะห์ราคาทองคำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
และหากท่านสนใจเข้าร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนมุมมองเทคนิคการเทรดบทวิเคราะห์ ก็สามารถเข้าร่วมกลุ่มพูดคุยกับเรากันได้นะครับโดยที่ลิงก์สำหรับเข้ากลุ่มของเราจะอยู่ที่รายละเอียดด้านล่างวิดีโอแล้วนะครับก็เป็นกลุ่ม Open Chat นะครับมาร่วมเป็น Family กับเรานะครับนะก็ไม่มีเงื่อนไขหรือค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ
เราก็มาดูภาพของบทวิเคราะห์ทองคำในวันนี้กันดีกว่าครับสำหรับเมื่อวานนี้ทองคำปิด บวกเข้ามาได้นะครับเป็นสัญญาณกลับตัวครับแล้วก็ เช้านี้นะครับตลาดทองคำรับสัญญาณมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็คือมีแรงซื้อกลับเข้ามาเรียบร้อยนะครับทีนี้ สำหรับเทรนด์ในการลงนะครับตอนนี้ผมยังมองนะครับจุด เปลี่ยนเทรนด์นะครับหรือว่า จุดเส้นเทรนด์ตัวนี้นะครับเส้นเทรนด์ตัวนี้เทรนด์ย่อยนะครับที่หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์นะครับก็รอดูตัวนี้ครับถ้าเกิดว่าราคายังไม่สามารถหลุดขึ้นไปได้นะครับก็ยังให้น้ำหนักไปในเทรนด์ของเทรนด์ตัวนี้อยู่นะครับนะแต่ถ้าเกิดว่าราคาหลุดขึ้นมาครับจุดที่ น่าติดตามอีกจุดหนึ่งก็คือหนึ่งแปดสามห้าครับนะถ้าเกิดหลุดหนึ่งแปดสามห้ามาได้มองเป้าถัดไปที่หนึ่งเก้าหนึ่งสี่นะครับเดี๋ยวยังไง เดี๋ยวต้องรอดูภาพการจบ วีคในวันนี้ด้วยนะครับว่าภาพการจบวีควันนี้จะจบมาแบบไหนนะครับถ้าเกิดว่าราคาปิดบวกเข้ามาเนี่ยมีโอกาสที่ราคาจะไปต่อนะครับทดสอบแถวๆหนึ่งเก้าหนึ่งสี่ไปเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่า วันนี้ส่งสัญญาณกลับตัวเข้ามานั่นหมายความว่า ในวันศุกร์วันนี้ครับจะต้องมีแรงขายออกมานะครับถ้าเกิดมีแรงขายออกมา แถวแถวหนึ่งเก้า หนึ่งสี่นะครับกลับมาที่เดิมเนี่ยขออภัยครับหนึ่งเจ็ดเก้าสี่นะครับถ้าเกิดว่าราคากลับลงมาที่ราคาเปิดเนี่ยเพราะตอนนี้รับสัญญาณมาแล้วเราขึ้นมาเร็วแบบนี้ มีโอกาสที่จะถูกทุบได้นะครับตามพฤติกรรมของมันเนี่ยมักจะเป็นแบบนั้นนะครับถ้าเกิดราคาวิ่งเช้าเนี่ยมีโอกาสที่จะทุบได้นะเพราะนั้นถ้าราคาวันนี้นะครับถูกขายออกมาปิดที่หนึ่งเจ็ดเก้าสี่อีกครั้งหนึ่งนะครับ และ วีคจะปิดตัวนะครับเป็นลักษณะ ที่ถูกขายออกมาแบบนี้ครับนะมีโอกาสครับที่ราคาจะยังเล่นตามเทรนด์เดิมนะเพราะนั้นเดี๋ยวยังไงรอดูจุดเปลี่ยนนะครับตอนนี้ถ้าเกิดว่าจะทำลายเทรนด์ตัวนี้อาจจะต้องสักหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์นะครับต้องติดตามตัวนี้แต่ถ้าเกิดว่าขึ้นไม่ได้ติดแถวนี้กลับตัวนะครับก็ยังมองว่า week จะยังเป็นสัญญาณส่งในทิศทางลงอยู่ซึ่งเดี๋ยวก็ต้องไปรอดูลุ้นวันจันทร์อังคารครับอาจจะมีแรงขายออกมาแบบนี้ได้นะครับยิ่งในช่วงใกล้ๆปิดแท่งเดือนเนี่ยนะครับมีโอกาสเทขายแบบนี้ต้องระวังนะครับนะเดี๋ยวต้องไปติดตามดูครับว่าจะมีแรงเทขายกลับลงมาก่อน หรือเปล่านะครับถ้าเกิดเทขายลงมาแล้วไม่ลึกมากนะครับสมมุติไม่ลึกมากลงมาแถวนี้ครับ ก็ยังเป็นสัญญาณกลับตัวของเดือนได้อยู่เพราะนั้นอาจจะมองว่าอาจจะมีการ retest แถวนี้แล้ว ยกตัวกลับมาเป็นการ break trend เปลี่ยนเทรนใหม่ก็ได้นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าราคาเบรกถ้าเกิดย่อก่อนแล้วเบรกจากต้านเดิมที่เป็นจุดเปลี่ยนแนวโน้มจริงๆเนี่ยที่หนึ่งแปดสามห้าเนี่ยอาจจะปรับตัวลงมาครับที่หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ ได้ นะครับเพราะนั้นเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรายละเอียดรอจบวันนี้ครับแล้วเดี๋ยวไปดูกันในบทวิเคราะห์ของวันพรุ่งนี้อีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็อย่างที่ได้แจ้งไปครับว่าราคาในภาพของ day เนี่ย มันได้รับสัญญาณเมื่อเช้า มาแล้วนะครับถูกซื้อมาค่อนข้างเยอะเพราะนั้นรอดูการทดสอบบริเวณนี้ครับนะถ้าเกิดเจอสัญญาณกลับตัวมีโอกาสจะปิดลงมาปิดที่ราคาเปิดได้นะครับซึ่งจะผลส่งผลต่อแท่งวีคด้วย นะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันในภาพของสี่ชั่วโมง แล้วก็หนึ่งชั่วโมงกันครับว่ามีพฤติกรรม มีจุดไหนตรงไหนราคาไหนน่าติดตามน่าสนใจกันบ้างนะครับ อ่ะก็สวัสดีในส่วนของ เพื่อนๆ member ทุกท่านนะครับอ่ะมาดูในส่วนของ ภาพสี่ชั่วโมงนะครับภาพสี่ชั่วโมงตัวนี้ จุดที่น่าสนใจที่เราตามอยู่ตอนนี้ครับคือการทดสอบหลักเทรนด์ตัวนี้ อ่ะเรามาดูกันในส่วนของ ยู เอส กันบ้างครับนะมาดูในส่วนของ ยู เอส กันบ้าง นะซึ่ง ยู เอส เนี่ยผมมองว่าในภาพ week อย่างที่ผมบอกว่าเทรนด์ของ week นะครับ มันมีการยืนเทรนด์ขึ้นมานะครับมีการยืนเทรนด์ขึ้นมาแต่ว่าตอนนี้ยังขาดหนึ่ง หนึ่ง เก้าสิบสามจุดห้าอยู่นิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวต้องตามดู เก้าสิบสามจุดห้า สักหน่อยหนึ่งให้ราคายืน เก้าสิบสามจุดห้า แบบสวยๆสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าตอนนี้ราคาทดสอบบริเวณ เก้าสิบสามจุดห้า แล้วก็ถูกขายกลับลงมานะครับถ้าเกิดราคายืน เก้าสิบสามจุดห้า ได้ครับมีโอกาสที่เทรนด์ของ ยู เอส เนี่ยจะเปลี่ยนยาวด้วยเช่นกันนะครับเพราะนั้นก็จะมีความสัมพันธ์กับในส่วนของทองคำด้วยเช่นกันครับเพราะจะวิ่งถ้าเกิด ยู เอส แข็งค่านั่นหมายถึงเงินอาจจะต้อง flow ไปจากที่ไหนสักที่หนึ่งเพื่อไปเข้า ยู เอส นะครับ จุดหนึ่งก็คือมีโอกาสที่จะขายจากทองคำออกมาครับแล้วไปถือครองอยู่กันนะครับทำให้ทองคำปรับตัวลงมาได้ครับมาดูในส่วนของ เก้าสิบหกจุดห้า ครับ ในส่วนของ เก้าสิบหกจุดห้า นะครับราคาปรับตัวลงมาครับนะจากในส่วนของเงินบาทครับ นะเงินบาทที่แข็งค่านะครับเพราะนั้นอย่างที่ผมได้เรียนแจ้งไปถ้าเกิดว่ายิ่งในส่วนของสปอตนะครับยังไม่กลับมายืนหนึ่งแปดสามห้าได้นะครับ อย่าเพิ่งรีบกระโดดเข้ามาเดี๋ยวไปตามดูสปอตก่อนสักนิดหนึ่งนะครับว่า ถ้ายังไม่หลุดหนึ่งแปดสามห้ารอครับใจเย็นๆครับรอหลุดหนึ่งแปดสามห้าขึ้นมาเนี่ยถ้าเกิดหลุดหนึ่งแปดสามห้าขึ้นมา แล้วบาทไม่ทรุดไม่ไม่ไม่แข็งค่าไปมากกว่านี้นะครับ มีโอกาสจะไปถึง สามหมื่น ได้แต่ว่าแน่นอนล่ะโควิดมันลดลงครับพอโควิดมันมันมันเริ่มปรับตัวลดลงเงินบาทก็กลับมาแข็งนะครับแต่ว่าก็เอาละก่อนหน้านี้ทองคำปรับตัวลงมาก็พยุงในส่วนของทองคำแท่งเอาไว้ไม่ให้ปรับตัวลงมาโดยเช่นกันนะเพราะฉะนั้นก็มีทั้งสองมุมนะครับทั้งสองฝั่งในช่วงที่ บาทแข็งบาทอ่อนนะครับเพราะฉะนั้น มีทั้งผลดีและไม่ดีนะครับนะ อ่าเดี๋ยวมาดูกันในส่วนของเงินบาทครับ อ่าเงินบาทตอนนี้ปรับตัวลงมาครับ สามสิบสองจุดห้า นะครับใครที่ตามช่องอยู่อย่างที่ผมบอกครับว่าเดี๋ยวรอดูสามสิบสองบาทครับมีโอกาสนะเพราะฉะนั้นในส่วนของโควิดที่ปรับตัวลดลงเนี่ยแหละ นะพอมองว่าสถานการณ์โควิดอะไรต่างๆมันดีขึ้นครับนักลงทุนก็มีความเชื่อมั่นนะครับแล้วก็กลับมาถือครองในส่วนของเงินบาทนะจริงๆในส่วนของตลาดหุ้นเองก็ปรับตัว ขึ้นกันพอสมควรนะครับมันบ่งบอกถึงความมั่นใจของนักลงทุนแหละว่าเริ่มมีความมั่นใจกับเงินบาทนะแล้วมันมาเกี่ยวอะไรกับเงินบาทแน่นอนการที่นักลงทุนจะมาลงทุนครับก็ต้องเป็นแปลงเป็นเงินบาทด้วยถือเงินบาทด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับนะเพราะนั้นทำให้ดีมานด์ของเงินบาทก็เริ่มเข้ามานะครับส่งผลให้เงินบาทปรับตัวลงมาได้นะครับนี่ก็จะเป็นมุมมองสำหรับทองคำของเราวันนี้ครับนะใครชอบบทวิเคราะห์ก็ อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับนะสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ ขอบคุณครับ
นี่ก็เป็นมุมมองบทวิเคราะห์ทองคำของเราในวันนี้นะครับหากใครที่ชอบบทวิเคราะห์ของเราก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะครับเพียงเท่านี้ก็เป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้ทำบทวิเคราะห์ดีๆทำเนื้อหาดีๆแบบนี้กันออกมาให้เรื่อยๆนะครับและสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดโอกาสในการทำกำไรนะครับเทรดทองคำก็สามารถที่จะเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเรากันได้นะครับก็อย่างที่ได้แจ้งไปว่าทองคำของเราเป็น gold spot นะครับสามารถทำกำไรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตั้งแต่วันจันทร์ถึงศุกร์เลยนะครับยิ่งในช่วงเวลาที่ตลาดอเมริกาเปิดเนี่ยก็มักจะมีวอลลุ่มมีปริมาณการซื้อขายเข้ามาเป็นจำนวนมากนะครับก็จะได้ไม่พลาดโอกาสตรงนั้นไปนะครับและหากใครมีคำถาม เกี่ยวกับการวิเคราะห์การเทรดหรือสนใจเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนมุมมองการเทรดการวิเคราะห์กับเรา หรือการลงทุนอื่นๆ ก็สามารถที่จะเข้ามาร่วมกลุ่มกับเรากันได้นะครับ โดยที่ลิงก์ เข้ากลุ่ม ก็จะอยู่ที่ด้านล่างรายละเอียดวิดีโอแล้วนะครับ มาร่วมเป็น Family เดียวกับเรานะครับ สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอลากันไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่บทวิเคราะห์หน้า ขอบคุณครับ